บ,บ้านเฮาเหล่ล้อครับบ้านเฮาเหล่ล้ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ด้วยนะคะสงได้สาวกศาสดารับปฏิบัติมาแต่องค์สมเด็จพระกวนเห็นแจ้งจตุสัตว์เสร็จบันรู้าทางที่อ๊า ดับทุกภัยโดยเสด็จพระพ้ตรไตรยปัญญาผงใสสะอาดและปราดมัวมองเอินห่างทางข้าสึกปองบอมิลำพองด้วยกายและวาจาใจ เป็นเมืองนาบุญอันภัยสานแม่โลกายและเกิดพิบูลพูนพนักสมยาอรรถทศพลมีคุณอนุนอเนกจะนับเลื้อตรข้าก อนอบหมู่พระสราสอกทรงคุนานุคุณประดุจรำพนันด้วยเดชบุญข่าอภิวนันตราไรรตอันอุดมดิเรกนิรศายจงช่วยขจัดพยภาย อันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่มสูญ